รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สุขทันทีที่เที่ยวไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีครับผู้ชมครับพบกับบินและรายการ Update Thailand ครับ Update Thailand สัปดาห์นี้นะครับนำคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันที่จังหวัดจันทบุรี และจุดที่บินยืนอยู่ตรงนี้นะครับที่นี่คือบริเวณอ่าวคุ้งกระเบนของจังหวัดจันทบุรีนั่นเองนะครับหลายต่อหลายคนอาจจะเคยมาท่องเที่ยวกันบริเวณนี้นะครับแต่วันนี้นะครับบินจะให้คุณผู้ชมได้มาเรียนรู้เรื่องราวของสัตว์น้ำนะครับที่สถานจัดแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษานะครับข้างในจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างวันนี้เรามีนัดกับพี่หลุยซึ่งรอบินอยู่ข้างในแล้วถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยไป ก่อนที่เราจะเข้าไปชมสัตว์น้ำภายในกันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับคงจะต้องมาดูประวัติความเป็นมาของสถานจัดแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาที่นี่นะครับกับพี่หลุยสวัสดีครับพี่หลุย
ครับผม ครับสวัสดีครับ
เข้ามาชื่อบอกอยู่แล้วว่าเป็นศูนย์จัดแสดงพันธุ์สัตว์น้ำแต่อยากรู้ว่าข้างในนี้เป็นสัตว์น้ำอะไรฮะ
ใช่ เป็นสัตว์น้ำเค็มครับ
อ๋อน้ำเค็มอย่างเดียวเลย
ใช่เพราะว่าหลักๆแล้วที่นี่จะรวมเรื่องของพันธุ์สัตว์น้ำเค็มที่สามารถพบได้ภายในภาคตะวันออกและในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี มีทั้งสัตว์น้ำเศรษฐกิจสัตว์น้ำสวยงามสัตว์น้ำที่รูปร่างแปลกๆนิดนึงนะครับแล้วก็มีในเรื่องของสัตว์น้ำที่หาดูยากบางชนิด
ครับ นะฮะ โอ
นะค้รับที่พบทางโซนตะวันออกเท่านั้น
ก็คือ มีครบเลยที่นี่มีความเป็นมายังไงถึงมีการก่อสร้างศูนย์จัดแสดงพันธุ์สัตว์น้ำขึ้นมา
ครับ ครับที่นี่ก็เป็นจุดเรียนรู้เนาะทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนเนี่ยเล็งเห็นว่าหนึ่งจังหวัดจันทบุรียังไม่มีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับส่วนใหญ่เนี่ยชาวบ้านหรือทุกคนจะเห็นแต่ในรูปสัตว์น้ำในตลาดที่ไม่มีชีวิตถูกไหมฮะเราก็อยากเอาสัตว์น้ำที่มีชีวิตเนี่ยมาแสดง
ฮะ โอ
แล้วเป็นจุดเรียน้รู้ว่าในบ้านเราหรือในภาคตะวันออกของเราเองเนี่ยครับสามารถพบเจอสัตว์น้ำชนิดใดบ้าง
ครับ
มีความสำคัญยังไงนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย
อันนี้คือเข้าฟรีเลย
ฟรีเลยครับ
ก่อตั้งมานานหรือยังครับศูนย์แสดงที่นี้
เราเริ่มก่อตั้งเฟสแรกเนี่ยประมาณปี 2545 แล้วเราก็มีการขยับขยายบางโซนขึ้นมานะครับตอนนี้เรามีอยู่หลักๆก็คือ 2โซน
ครับครับ
หลักๆเลยก็จะเป็นตู้จัดแสดงพันธุ์ปลาเศรษฐกิจ
อ๋อเริ่มตั้งแต่พันปลาเศรษฐกิจก่อนครับ
แล้วก็พันธุ์ปลาสวยงามตามแนวปะการังด้วยบางส่วนไฮไลท์ของเราเองที่คนค่อนข้างที่ให้ความสนใจก็คือ
ครับ
Big Tank หรืออุโมงค์ปลา
อืม
ในนั้นก็จะมีสัตว์น้ำขนาดใหญ่เช่น
ครับ
จะมีปลากระเบนปลาหมอทะเลนะครับแล้วก็เป็นพวก
อ๋อ ฮะ
ปลาสากปลากระพงปลาเก๋า
ครับ
พวกนี้ครับจะมีขนาดใหญ่แล้วก็เด็กๆจะชอบที่นี่ทั้งหมดถ้าเป็นตู้ปลานะครับประมาณ50กว่าตู้
ครับ 50กว่าตู้
ใช่ครับแต่ว่าในแต่ละตู้เองเนี่ยบางตู้อาจจะหลายชนิดนิดนึงมี 3ชนิด4ชนิดมีกุ้งด้วยมีปลาด้วยบางตู้ก็จะปนกันไป
อ๋อ ฮะ อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวให้พี่หลุยนำบินและคุณผู้ชมไปดูกันเลยดีกว่า
ครับ ได้ครับผม
ครับงั้นไปกันเลยดีกว่าครับ
ได้เลยครับ
45 ปี ปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต สุขทันทีที่เที่ยวไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ไม่รอช้าเดินเข้ามาถึงโซนแรกครับพี่หลุยโซนนี้คือเป็นโซนปลาประเภทไหนฮะ
อันนี้จะเป็นปลาท้องถิ่นด้วย
ปลาท้องถิ่น
ครับปลาเศรษฐกิจ
อ๋อ ฮะอย่างในตู้ที่เราเห็นนี่เป็นปลาอะไรบ้างครับ
อันนี้ปลาสลิดหินครับ
ปลาสลิดหิน
อันนี้ยังตัวเล็กถ้าตัวใหญ่ๆก็ตัวประมาณ8ขีดโลนึง้
โอ 8 ขีดก็ประมาณ
ใหญ่ครับ
เท่าฝ่ามือใหญ่กว่าฝ่ามือเลยนะฮะลักษณะเด่นของเขานี่คือ
ใช่ ก็คือจะเป็นทรงแบนลายจุดซึ่งจริงๆแล้วมีหลายสายพันธุ์สายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ขึ้นอยู่กับลายเขานะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเป็น
ครับ อืม ครับ
ลักษณะเดียวกันครับเป็นนี่เดียวกัน
สวยมากเลยอะ
ใช่ครับส่วนใหญ่ทางชาวบ้านเองเนี่ยเขาก็จะเอาไปทำประกอบอาหาร
อ่า
แกงส้มทอดอะไรได้ทุกอย่าง
ปกติแล้วปลาสลิดที่เราทานกันก็คือเป็นปลาสลิดน้ำจืดซึ่งเขาก็จะมีตัวสีดำมาแต่ถ้าเป็นปลาทะเลเนี่ยโอ้โหตาสีฟ้าเลยมีครีบสีเหลืองๆสวยงามแล้วก็มีลายสวยงามอันนี้ทานได้
ใช่ครับ ใช่ใช่ ครับ ใช่ ทานได้ครับทานได้
ครับทานได้
อันนี้จะอยู่ตามแนวชายฝั่งทั่วไปได้เลยครับตามแนว้ป่าชายเลน
โอ ป่าชายเลนป่าชายเลนเราก็เลยจำลองมา
แล้วก็ชายฝั่ง ใช่ครับ
ว่าอันนี้แหละอยู่แถวบริเวณป่าชายเลน
ใช่ครับ
อันนี้คือปลาสลิด
สลิดหิน
ครับปลาสลิดหิน
ครับ
ถัดมาใกล้ๆกับปลาสลิดหินโอ้โหของจริงเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผมอันนี้ของจริงเลยครับอันนี้
อันนี้เป็นฉลาม
ฉลามหูดำครับ
ฉลามหูดำ
สังเกตนะครับครีบหลัง
โอ้
แล้วก็ครีบหูเห็นไหมฮะจะมีสีดำเราก็เลยจะเรียกฉลามหูดำ
ที่ผม อันนี้เป็นปลาเศรษฐกิจเหมือนกัน
ใช่
ครับลักษณะนิสัยของเขาก็คือ ค่อนข้างที่จะอยู่ไม่นิ่งนะ
อยู่ไม่นิ่งครับเขาก็
<laughs> ว่ายน้ำอยู่ตลอดเลย
ว่ายน้ำตลอดชีวิตครับเพราะเขาไม่มีถุงลม
ทำ ไม่มีถุงลมอ๋อ
ใช่เขาก็เลยต้องอาศัยการว่ายน้ำเนี่ยเพื่อให้ออกซิเจนเข้าไปในเหงือกเขาเอง
ครับ
ด้านข้างด้วย
ครับแล้วถ้าเขาไม่ว่ายน้ำเขาจะเกิดอะไรขึ้น
ตาย
ตาย
ตายเลยครับ เพราะว่ามัน
เขาไม่ หลับไม่นอนเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าในเรื่องของอากาศที่ไม่สามารถโฟในเหงือกเขาได้ ถูกไหมถ้าเขาอยู่นิ่ง
เอ้าเหรอ อ๋อคือถ้าเขาหยุดปุ๊บคือตาย
ๆใช่ครับ
แสดงว่าการเกิดเป็นฉลามหูดำเนี่ยเหนื่อยมากเลยนะต้องเคลื่อนไหวตัวเองตลอดเวลานะครับ
ใช่ ใช่ครับ นี่ก็เป็นปลาอีกชนิดหนึ่งครับเป็นกระมงครีบฟ้า
อืม ปลากระมง อันนี้เหมือนกับทานได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถ้าตามธรรมชาติจริงๆแล้วถ้าเราเจอในทะเลครับส่วนด้านหลังเนี่ยเขาจะมีเหลือบสีฟ้า
คือ ดูแข็งแรงมากเลยนะดูเหมือนมีเป็นปลาที่มีกล้ามเนื้อนี่คือปลากระมง
แข็งแรงมากครับกล้ามเนื้อเยอะ กระมงครีบฟ้าครับ
ครีบฟ้า มานี่ปลาจาระเม็ดทองปลาจาระเม็ดนี่เราก็เคยได้ยินชื่อแล้วก็ทานได้นี่ใช่ไหมฮะอ๋อ
ครับผม ทานได้ครับผมอันนี้เป็นอีกชนิดหนึ่งจระเม็ดทองอยู่ในอีกชนิดหนึ่งครับที่เราสามารถทานได้พบเจอได้ทั่วไปเนื้อของเขาก็จะมีลักษณะด้อยกว่าจะไม่ขาวนิดนึง
ฮะ ครับ
นะครับนอกจากนี้ยังมีปลาเศรษฐกิจอื่นๆนะครับที่สำคัญทางภาคตะวันออกจริงก็พวกปลาเก๋าปลากระลังจุดฟ้า
ฮะ ปลาเก๋า โอ
หรือ้ที่เราเรียกว่าย่ำสวะ
ครับ
หรือกุศละนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของพวกปลาหมอทะเลนะครับปลากระพงแดงกระพงหน้าตั้งกระลังหน้างอน
อือฮึ
นะฮะแล้วก็จะเป็นในพวกของปลาตามโขดหินต่างๆนะครับเราก็จะมาจัดแสดงไว้ที่นี่ทั้งหมดเลยเพราะว่าบางคนอาจจะไม่เคยเห็น
ครับ ก็คือเป็นโซ นเศรษฐกิจบางคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินชื่อหรือบางครั้งไปกินตอนที่เขาแปรรูปแล้วไม่เห็นว่าการดำรงชีพเขาเป็นยังไงดังนั้นสามารถมาดูได้ในโซนปลาเศรษฐกิจนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปที่โซนถัดไปเลยแล้วกันเป็นปลาโซนไหนฮะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม เดี๋ยวเป็นโซนอุโมงค์ปลาดีกว่าไปดูปลาขนาดใหญ่
เป็นโซน โอเคไปดูปลาขนาดใหญ่กันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ใช่เลยครับ
โซนถัดมาครับอันนี้โอ้โห
ครับ
เหมือนเรามาอยู่ใต้ท้องทะเลลึกเลย
ใต้ท้องทะเลเลยครับ
ฮะอันนี้เป็นโซนอุโมงค์
ใช่ครับเป็นโซนอุโมงค์ปลา
ครับ
นะครับมีที่เดียวในจังหวัดจันทบุรี
โอ
นะครับอัน้นี้เราก็
ปลาที่เราเห็นมีอะไรบ้าง
ปลานี่หลักๆเป็นไฮไลท์ก็คือเป็นปลาหมอทะเล
โอ้ยตัวเขาใหญ่ขนาดนี้เลยฮะ
นะครับตัวใหญ่มากครับ
โอ
อันนี้ก็เกือบ100
้
โลเขาจะลักษณะเดียวกับปลากระลังหรือปลาเก๋า
โอ้ ครับ
ครับเป็นพี่น้องกันแต่ชนิดนี้จะตัวใหญ่
อืม
ก็ไฮไลท์กันหนึ่งนี่
นี่
ที่ชอบกันมากก็คือ
อุ้ย
ปลากระเบน
เหมือนหน้าเขายิ้มเลยอ่ะเหมือนเขากำลังพูด
ใช่ฮะ
<laughs> โล อันนี้ คือปลากระเบน
bye bye ได้ครับปลากระเบนเนี่ย
คือตรงนี้เนี่ยเราสามารถเห็นว่าเขาใช้ชีวิตยังไง
bye bye ใช่ครับ
ลักษณะท่าทางเวลาเขาว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นใช่ไหม
ครับเขาจะสวยมากคนที่มาเที่ยวก็จะชอบมากเป็นไฮไลท์เพราะว่าเหมือนเขา
ครับ
friendly
อือฮึ
เขาจะยิ้มให้เราตลอดเวลา
ให้ยิ้มตลอดเวลาเลยนะดูแล้วก็เราก็มีความสุขไปด้วย
<laughs> ใช่ครับ ใช่
คือหางเขาจะสั้นแบบนี้เหรอครับปลา
ใช่ครับถ้าเป็นสายพันธุ์นี้ห่างเขาจะเป็นเหมือนชายธงนิดนึง
อ๋อเพราะปกติเราเคยเห็นถ้าเป็นปลากระเบนจะยาวๆอยู่อันนี้คือเขาก็จะสั้นประมาณนี้
ยาวใช่ใช่ ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวไปดูอีกโซนหนึ่งดีกว่าครับ
ครับ
เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
อันนี้มีแต่ปลาสวยๆทั้งหมดเลยแล้วก็โอ้ตกใจ
ใช่ครับ <laughs>
<laughs> อันนี้เป็นการจำลองระบบนิเวศโอ้ดุมากเลยใช่ไหมของใต้น้ำ
ครับก็คือเป็นแนวปลาสวยงามที่อยู่ตามแนวปะการังนะครั้บ
โอ
อันนี้เราก็จำลองมานะครับสังเกตว่าจะมีปลาหลากหลายชนิดรวมทั้งดอกไม้ทะเลด้วย
ปะการัง ครับ ที่เราเห็นนี่คือดอกไม้ทะเล
ใช่ครับที่เป็นสีสีต่างๆนะครับ
อ๋อข้างบนก็ใช่ด้วย
ด้านบนก็ใช่ นะครับ ใช่
ดอกไม้ทะเลเนี่ยถือว่าเป็นปะการังไหมครับหรือว่าเป็นสัตว์หรือว่าเป็นสัตว์น้ำ
เป็นสัตว์น้ำชนิดหนึ่งใช่เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งซึ่งเขาจะอยู่คู่กับปลาการ์ตูน
ปลาการ์ตูนใช่ครับเพราะว่าผมเห็นแล้ว
ใช่ เนี่ยปลาการ์ตูนเขาจะอยู่กับดอกไม้ทะเล
คือเหมือนเขาเป็นบ้านของเขาเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเหมือนปลาตัวอื่นนี่เข้าใกล้ไม่ได้ด้วยนะเขาก็จะแบบว่าหวงอันนี้ปลาการ์ตูนซึ่งหลายคนเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะจากภาพยนตร์ก็ดีนี่
ไม่ได้ครับเขาจะหวงถิ่น ใช่ เด็กๆจะชอบเรียกปลานีโม่
นีโม่
นีโม่
อันนี้เรามาเห็นภาพรวมของข้างล่างและทราบว่าที่นี่เนี่ยก็จะมีปลาการ์ตูนหลากหลายสายพันธุ์ที่แยกออกมาจะแสดงให้เห็น
ใช่ ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับผม
มาโซนนี้นี่มีเป็นเหมือนกับเปลือกหอยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ในนี้ไม่มีตัวแล้วเป็นเปลือก
ใช่ครับเป็นเปลือก
เราตั้งมาเพื่อจุดประสงค์อะไรครับโซนนี้
ก็จัดแสดงหอยที่เราพบหอยนี้มาจากหนึ่งในการรวบรวมของศูนย์เองนะครับส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยได้รับบริจาคจากชาวบ้านเองจากคนพื้นที่เองเขาก็จะเอาเปลือกหอยมาให้เราจัดแสดง
อ๋อ อือฮึ
นะครับโดยเราจะมีบอร์ดนิทรรศการในการนำเสนอด้วยนะครับว่าแต่ละชนิดเนี่ย มันอยู่ในไฟลัมอะไรอยู่สปีชีส์ไหน
อ๋ออย่างบางหอยมันอันนี้เคยเห็นเหมือนกับเป็นที่เขาแทนเงินนะเป็นเบี้ย
เป็นเบี้ยครับผม
หน้าตาเป็นอย่างนี้
เบี้ยแก้ก็คือเป็นหอยเหมือนกันเขาก็ใช้เปลือกหอยมาทำเหมือนกัน
อ๋อ อันนี้ก็คือจะมีลวดลายต่างๆเยอะแยะเลย
นะครับ ใช่ มีทั้งหอยตามแนวปะการังเอง หอยตามชายหาดนะครับ
ครับ
แล้วก็หอยตามป่าชายเลน นะครับ บางชนิดเนี่ยเราพบได้ในพื้นที่ป่าชายเลนเท่านั้น นะครับ แล้วก็เอามาจัดแสดงให้ดูด้วย
นี่ได้เห็นเปลือกหอยนานาชนิดเลยนะครับที่บริเวณโซนนี้นั่นเองนะครับ
ใช่ครับผม
มาถึงอีกโซนหนึ่งซึ่งโอ้โหชอบมากเลยเพราะว่ามันสวยงามมากๆอันนี้เป็นโซนนะฮะ
ครับ สวยงามมากครับ เป็นโซน ปลาที่อาศัยอยู่แนวปะการังนะครับปะการังน้ำตื้นที่เราพบนะครับ
โอ้ถึงว่า ฮะลักษณะสีสันของแต่ละตัวที่อยู่ตามแนวปะการังเขาก็จะสวยงามมากเลยนะ
ใช่สวยมากครับ
นี่อย่างเช่นนี่มีข้างในนี่ปลาอะไรบ้างครับเนี่ย
นี้จะมีปลาโนรีนะครับ ปลาผีเสื้อ
ปลาผีเสื้อตัวไหนครับปลาผีเสื้ออ๋อนี่สีเหลืองๆนี่ปลาผีเสื้อโนรีก็คือจะมี
ใช่แล้วก็มี แล้วก็จะมีโนรีครับ ครับผม
หงอนยาวๆข้างหลังนั่นนะแล้วก็ตัวเล็ก
ใช่ อันนั้นปลาการ์ตูนครับปลานิโมใช่
ปลาการ์ตูนปลานีโม่
ส่วนตัวลายจะเป็นสลิดหินอีกชนิดหนึ่ง
อือฮะ
เนี่ยครับ
ดำๆขาวๆเนี่ยนะแล้วข้างบนนู้นน่ะฮะเหมือนปลาการ์ตูน
ใช่ครับ เป็นนิโม่เหมือนกันครับเพียงแต่ว่าจะเป็นคนละสี
อ๋อนีโม่ อ๋อ
นิโม่มีหลายสายพันธุ์
อ๋อเหรอฮะปกติเราจะเห็นสีเหลืองๆส้มๆ
ใช่ครับ ส้มขาวครับ
แต่นี่คือสีดำขาวแล้วก็ปาก
มีดำขาวด้วยครับ แล้วก็มีมะเขือเทศมีใช่
แดงๆไปปากส้มๆเหมือนนกเลยอ่ะ
ใช่ครับผม
มาถึงตรงนี้โอ้โห
อันนี้จะเป็น <laughs> อันนี้เป็นปลาปักเป้าหนามทุเรียน
โอ้
ที่เราเห็นกันเวลาเขาตกใจหรือเขาป้องกันตัวเขาจะพองตัว
แบบนี้เลย
ใช่ครับอันนี้เรามาจำลองให้ดู
นี่คือปกติคือเขาก็ตัวประมาณนี้แต่เมื่อไหร่เขาตกใจเขาจะขยายขนาดนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับแล้วเขาก็จะลอยป้องกันตัวเอง
ป้องกันตัว แล้วตรงนี้คือพอตกใจปุ๊บหนามก็จะแหลมๆเลย
ใช่ครับ
โอ้ยนี่เป็นความมหัศจรรย์ของปลาปักเป้ามากเลยนะครับที่สามารถพองตัวได้ใหญ่ขนาดนี้นี่สามารถเห็นของจริงได้ว่าถ้าเป็นของจริงแล้วหน้าตาน่ารักนะจิ้มลิ้มจิ้มลิ้มแบบนี้เลยเนี่ยนะครับส่วนนี้ห้ามพลาดเลยนะครับโดยเฉพาะน้องๆหนูๆน่าจะชอบขนาดเราเนี่ยอายุเยอะแก่ๆแล้วยังชอบเลยครับ
ใช่ ครับ <laughs>
ปลาการ์ตูนน่ารักมาก นอกจากจะได้ดูปลาแล้วเรายังมีสัตว์น้ำอื่นๆอย่างเช่นนี่ที่เราเห็นคือกั้งเอ้ยไม่ใช่
กุ้งมังกรครับ
กุ้งมังกร นะกุ้งมังกรต้องถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นสัตว์เศรษฐกิจ
อันนี้คือตัวยังเล็กๆอยู่
ยังเล็กอยู่ครับถ้าเราจำธรรมชาติตัวจะใหญ่กว่านี้
กุ้งมังกรก็จะมี
มีหลายชนิดครับมีกุ้งมังกรเขียวแดง
หลายชนิด ครับ
เจ็ดสี นะครับซึ่งมีหลายชนิดมาก
ครับ
นะครับอันนี้ตัวกุ้งมังกรเองเราก็จะหมุนเวียนจัดแสดงไปเรื่อย
อันนี้ อ๋อ
ปรับเปลี่ยนไปเหมือนกัน
ให้เห็นลายต่างๆได้อย่างครบเลยต้องบอกว่ามาชมการแสดงสัตว์ของตู้แสดงสัตว์น้ำต่างๆที่เนี่ย
นะครับ ใช่
ฟรีใช่ไหมย้ำไหมครับ
ฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่าใช้จ่าย
ใช่ครับสามารถเข้ามาชมได้ทุกวัน
ครับ ครับ
นะครับตั้งแต่เวลา 8:30 นนะครับจนถึง 16.30 น.เลย
เสาร์อาทิตย์ก็เปิดเหมือนกัน
เสาร์อาทิตย์ก็เปิดแต่ว่าเราจะขอปิดเฉพาะวันจันทร์ครับทุกวันจันทร์เพื่อทำความสะอาด
อ๋อ งั้นคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะมาเรียนรู้เรื่องราวของสัตว์น้ำโดยเฉพาะที่นี่เนี่ยสัตว์น้ำเค็มนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกมาศูนย์เดียวได้ครบหมดทุกชนิดเลยก็สามารถที่จะเดินทางมาได้ที่นี่นะครับวันนี้ทางรายการ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
Update Thailand ต้องขอบคุณพี่หลุยนะครับที่มาอัปเดตเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับเราได้รับทราบนะครับ
ครับ ครับยินดีเลยครับผม ครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณนะครับ วันนี้เวลาของรายการ Update Thailand หมดลงแล้วละครับครั้งหน้าบินจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะครับแต่วันนี้เราสองคนคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ เจอกัน ครับครับสวัสดี